นะคะหลวงพี่ที่แชทไปหาเอเย่น ขอรายละเอียดหนุ่มหล่อวัยละอ่อน
<chuckles> ครับ
มาช่วยนวด คลายเมื่อยให้ที่กุฏิหน่อยนะคะทีนี้ปรากฏว่า แชทเนี่ยมันหลุดออกมา
อืม
แล้วก็กลายเป็นประเด็นมีภาพด้วยภาพนี้ก็เอามาจากในแชทอะไรเนาะ
ครับหลวงพี่ขี้เมื่อยนะ
อ่า อ่าดูกันหน่อยนะคะในแชทเนี่ยคาดว่าเป็นการพูดคุยระหว่างพระกับฝั่งของเอเจนต์ผู้จัดหาชายหนุ่มเขาก็จะส่งภาพหนุ่มอ่อนแบบว่า วัยกำลังดีนะคะให้กับหลวงพี่ได้เลือกซึ่งทางฝั่งของพระก็มีการสอบถามราคาตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย ไปจนถึง แปดร้อย ฝั่งของผู้จัดหาก็จะส่งรูปมาให้ดูใช่ไหมคะแล้วก็บอกว่าคนเนี้ยสะดวกเวลานี้เลยนะพระอาจารย์อ่า หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหมเออแต่คนนี้ถ้าถ้าเปลี่ยนไปอีกคนนึง หนึ่งพันแปดร้อย นะพระอาจารย์คนนี้ เขาคำเขาใช้คำว่าคนนี้เก่งนะไม่เก่งนวด
ครับ
เก่งไอ้เก่งนะเนี่ยอะไรไม่รู้แต่ไม่เก่งนวดเก่งอย่างอื่น
เออ <chuckles>
อ่าหลวงพี่ก็เลย
เก่งนะแต่ไม่ใช่เก่งนวด
หลวงพี่ถามว่าคือไงอ่ะเสริมด้วยเหรอ
เออ
เออเอเจนต์ก็ตอบว่าครับเออชอบปะครับ
อื
นี่
ม
เออก็ถามย้อนกันไปย้อนกันมาว่าตกลงคนเนี้ยที่เก่งนะแต่ไม่เก่งนวดเนี่ยคนไหนนะรูปไหนกันแน่เพราะส่งมาให้เลือกหลายคน
เออ เออไอ้เก่งนะ ก็คือมีเสริมให้ มีเสริม
อ่าก็ว่ากันว่าอยู่ในวัดแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะคะผู้สื่อข่าวไปถึงหน้าวัดแล้วแหละแล้วก็ได้ไปคุยกับชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงถึงพฤติกรรมของพระรูปนี้ว่ามีอะไรผิดสังเกตไปหรือไม่ชาวบ้านก็บอกว่าเท่าที่เห็นก็คือพระรูปนี้ไม่ค่อยจะอยู่วัดหรอกไปไปมาๆเดินทางออกนอกวัดบ่อยครั้งบางทีหายไปเป็นเดือนก็มีนะนี่ล่าสุดก็คือไม่เจอมานานแล้วเหมือนกันไม่รู้ว่าไปไหนแล้วนะคะส่วนประเด็นที่
ครับ อืม ครับ อ้าว
มีการกล่าวหาว่าหลวงพี่หาหนุ่มมานวดถึงกุฏิเนี่ยชาวบ้านบอกว่า เท่าที่เห็นด้วยตาก็คือเคยเห็นพระเนี่ยขับรถเก๋งเข้ามาในวัดพร้อมกับชายหนุ่มหน้าตาดีเห็นแบบนี้มาสองสามครั้งแล้วแต่ว่าคิดว่าเป็นลูกศิษย์ไงก็เลยไม่ได้คิดลึกคิดมากอะไรแต่ว่าหลังๆเอ๊ะมาอีกแล้วแล้ว
อืม คือมันบ่อยไปก็ มันก็ผิดสังเกต
หน้าไม่ซ้ำ
เออ หน้าซ้ำหน้าไม่เหมือนเดิม
อ่าหน้าไม่ซ้ำด้วยมารู้ทีหลังว่าเด็กหนุ่มที่นั่งมาด้วยเนี่ยอาจจะเป็นหนุ่มนวด
ครับ
ชาวบ้านเขาก็บอกกับผู้สื่อข่าวมาตรงๆอย่างนี้ว่าก็เริ่มจะไม่ค่อยนับถือละ
เออ
จะกราบไม่ลงเอา
ไปเสริมเสีย อะไรอย่างงี้
เออแล้วตกลงแล้วพระรูปนี้จำวัดอยู่ที่วัดในอำเภอเมืองสุพรรณนี้จริงหรือเปล่า
ครับ
หาตัวเจอไหมแล้วแชทไปคุยเนี่ยหาคนมานวดหรือยังไงนะคะลงพื้นที่ตรวจสอบกันสดจากที่จริงค่ะ
อืม
คุณชินอยู่ในวัดแล้วนะคะเชิญค่ะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาตรวจสอบเรื่องนี้กันหน่อยนะครับในช่วงเที่ยงวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านเจ้าวาดวัดลาดตาลในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพระครูพิสารปริยัติวิธานนะครับพระครูเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้คือเรื่องเนี่ยทางวัดก็ทราบพฤติกรรมเบื้องต้นแล้วนะฮะแล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วก่อนที่พระรูปดังกล่าวเนี่ยคือมีชื่อว่าพระดีมเนี่ยจะออกจากวัดไปแล้วก็ทราบว่าไปอยู่ที่วัดอื่นในในพื้นที่ของชัยนาทแล้วก็วกกลับมาที่สุพรรณบุรีอีกครั้งช่วงนี้เดี๋ยวขอนมัสการพระคุณเจ้านะครับ นมัสการพระคุณเจ้าครับคือพระดีมเนี่ยพฤติกรรมทางวัดเนี่ยอย่างหลวงพ่อทราบมาก่อนใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องแชทหลุดเนี่ยเรื่องหลวงพี่ขี้เมื่อยเนี่ยฮะ พอจะทราบพฤติกรรมเขาไหมฮะ
ที่ว่าแชทหลุดมาเนี่ยมีพระมาพูดให้ฟังว่ามีแชทยันนี้ขึ้นมา
ครับ
แต่ก็ไม่แน่ใจนะแต่พอมีเห็นเห็นมาอ้าว
ครับ
เอ๊ะ เป็นจริงหรืออะไรอย่างเนี้ยนั่นคือเรื่องที่เกี่ยวกับยันนี้ที่ว่านี่นะ
ครับ
อาจจะมีส่วนบ้างเพราะว่าบูพฤติกรรมที่เขามาอยู่ก็ เหมือนจะ ออกอะไรนิดๆประมาณเนี้ยไม่ไม่ได้มาก
เห็นว่าเคยเคยกลางคืนก็เคยออกจากวัด
นั่นคือ อ่าเคย เที่ยวหนึ่งแต่อาจจะหลายครั้งนะแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ย พอดีอาตมาป่วย ก็เลย จำวัดกับพระหลาน
ครับ
ให้ดูแลเพราะว่า
ครับ
เป็นวัณโรคแล้วก็ไปผ่าหลังมา
ครับ
ที่นี่ก็เป็นคนที่เป็นพระที่ขยันทำวัดอยู่แล้ว
ครับ
ก็ ระฆังดังก็ตื่นทำวัด พอตื่นทำวัดแล้ว พระรูปนี้ก็ไม่ได้ตื่นทำวัดด้วย พอทำวัดเสร็จแล้ว ท่านก็ขึ้นมาแต่ขึ้นมาพอดีว่าประตูกุฏิเพราะเป็นกุฏิรวมข้างนอกมีประตู
ครับ อืม ครับ
ขึ้นด้านเดียวก็เลยล็อกกุญแจไว้
แสดงว่าหายไปยามวิกาลกลับมาในช่วงที่พระ
หาช่วงเช้าช่วงที่สี่
ทำวัดกันแล้ว ครับ
ก็เลย
ส่วน
เอะใจว่าเอ๊ะทำไมต้องไปแล้วไม่กลับแต่ไปตอนไหนก็ไม่รู้ไปกี่ครั้งก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ ส่วนสาเหตุที่ ต้องให้ออกจากวัดเนี่ยสั้นๆคือมันเกิดอะไรขึ้นนะ
ที่ออกจากวัดจริงๆตอนปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้ให้ออกไปนะ
อืม
ท่านไปเรียนหนังสือ
อืม
แต่จริงๆแล้วไม่ได้ไปเรียนบาลีแล้วฮะเพราะว่าถามพระที่เพื่อนที่รู้จักกันก็ว่า
อ่า ครับ
หลวงพ่อไม่ได้เรียนแล้ว
ครับ
โรงเรียนอยู่วันสองวันสามสี่วันประมาณนี้เขาเรียนกันสามสี่ชั่วโมงก็เรียนครึ่งชั่วโมงชั่วโมงเดียวแล้วก็หายไป
ครับ ครับ
ประมาณนี้เพราะว่ามีมีเพื่อนที่รู้จักกันรายงานมาก็
อ๋อ
สุดท้ายก็ไม่ได้เรียนบาลีบาลีเป็น วิชาที่เรียนมากยากมากฮะถ้าเรียนประมาณนี้ยังไงก็สอบไม่ได้
แล้วก็หายไปเลย
ก็หายไปเลยก็อยู่ทางแถวศรีประจันตอนนั้นนะ
อ๋อ ครับ
ไปเรียนที่วัดพญาคาราม
ครับ ครับส่วนที่ลงบันทึกประจำวันเนี่ยก็คือมีการแอบอ้างว่าเป็นเจ้าอาวาสใช่ไหมฮะพระพระดีมเนี่ยเขาแอบอ้าง
แอบอ้างเป็นเอาปัจจุบันเลยนะ
ครับ
คือเป็นพระครูสัญญาบัตรที่พระครู ส่วนกิตติโกศล
โอ้
ปริญญาธรรมแปดประโยคด็อกเตอร์
เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ
อย่างนี้เลยให้ตามตามที่ที่ส่งมาให้ดูนะนะ
โอ้โห ซึ่งเราก็ต้องไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แหละหลวงพ่อ
แล้วก็แอบอ้างเป็นเจ้าคณะตำบลอำเภอสัง
ครับ ซึ่งซึ่งตัว
และเจ้าวาดวัดสงเขตสมัคคีละตาลก็ตัวอาตมาเอง
ซึ่งตัวเจ้าคณะกับตัวเจ้าวาดก็คือหลวงพ่อเอง
หลวงพ่อเอง
ก็เลยต้องไปแจ้งบันทึกเอาไว้เนี่ยคือ
แจ้งบันทึกเมื่อวันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมา
อ่านี่เป็นพฤติกรรมทั้งหมดนะฮะที่เราเนี่ยอาจจะคุยคร่าวๆเมื่อสักครู่ก็ได้คุยได้สนทนาธรรมกับท่านเจ้าวาด สักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ถึงพฤติกรรมต่างๆเดี๋ยวช่วงนี้ต้องต้องขอขอบพระคุณแล้วก็กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ
เจริญพร
ครับผู้ชมครับคือแบบนี้ฮะตอนนี้เนี่ยจากข้อมูลล่าสุดที่ท่านเจ้าวาดให้ข้อมูลมานะครับได้ออกจากวัดไปประมาณปีกว่าและปีเกือบสองปีแล้วนะฮะแล้วก็ล่าสุดนั้นไปอยู่ที่วัดไปจำวัดวัดหนึ่งอยู่ในอำเภอเดิมบางนางบวชนะครับตอนนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่วัดดังกล่าวแล้วและถ้ามีความคืบหน้าเนี่ยจะรายงานเกาะติดกันให้ทราบต่อไปนะครับช่วงนี้กลับไปที่สถานีครับ
ขอบคุณคุณชินด้วยนะคะแล้วที่อยากให้เร็วกว่าผู้สื่อข่าวที่ตามไปจนถึงว่าเออไปที่ไหนแล้วเนี่ยก็คือสำนักพุทธ
ครับ เออ ครับ เนาะ
<laughs> เออ
เออ น่าจะครอบคลุมกว่าผู้สื่อข่าวหรือเปล่านะ
ใช่